สวัสดีครับพี่อัน
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาลองครับมาลงหน้างานกันแล้วรถมาเมื่อวานก็ลองขุดตักนะครับ
มาลองดูให้หน่อยเพราะแนะนำพาไปซื้อร้านนี้ก็เลยอยากดูการใช้งาน
ครับ
ได้สัมผัสตัวจริงอ่ะมันจะได้รู้ว่า มันดีไหมมัน smooth ดีไหมเหมือนที่เขาพูดมาอะไรประมาณเนี้ยแต่
ครับ ครับ
ลองขับเริ่มแรกมันก็ตอบโจทย์ดีเนาะแล้วอีกอย่างเราก็ไม่รู้เนาะว่ารถมันมายังไงว่า เราไม่ได้เห็นการใช้งานจริงอ่ะทีนี้เราได้เห็นการใช้งานจริงแต่มันอยู่ที่ว่าร้านเขาช่วยดูแลในการ service อะไรให้ ก็รอดูก่อนเพราะเพิ่งลงงานเต็มที่วันนี้
ครับ FC หลายคนถามว่าพี่ต่ออาร์มพิเศษแบบนี้กระดกไหมครับ
ครับเรื่องกระดก
เดี๋ยวให้พี่ลองขับดูเนาะ
ใช่ครับเรื่องกระดกอ่ะ มันกระดกทุกคันถ้าคันไหนที่ arm ยาวคือตักดินอุ้มมาเยอะแล้วยืดไกลแล้วสวิงสวิงสวิงแล้วยืดไปไกลๆอ่ะมันก็กระดกอยู่แล้วมันอยู่กับคนขับด้วยนะครับใช้
ใช่ ใช่ ครับ
arm ยาวเราเผื่อแค่ว่า ล้วงเก็บสระเก่าพวกอะไรแบบเนี้ยมันง่ายแล้วก็ขุดสระมันก็
อืม
ชอบใครชอบมันอย่างว่า
ครับ <laughs> นี่ครับภายในครับ PM 6,900
ครับผม
6,900นะครับ 6,900ครับ พี่จะขับโหมดไหนครับ
ก็เดี๋ยวลองดูโหมด H ไปก่อน
โอ้จัด H เลยเลยพี่ <laughs> ผมยังขับโหมด A อยู่เลย
โหมด A อยู่บ่
<laughs> ใช่ มันเร็วแต่พี่น่าจะชินรถใหม่ผมไม่ชิน
ครับ
เดี๋ยวให้พี่อันลองโหมด H นะครับ
ครับผม
โอเคครับไปลุยหน้างานกันเลยครับ SUMITOMO มาถึงก็จัดหน้างานเลยครับเมื่อวานมาตักได้ 5-6 เที่ยวครับ เอาเข็นเข้าบ้านให้ช่างอันทำราวไฟให้ครับ จะซื้อสปอตไลท์ยาวมาใส่นะครับช่วงนี้ ทำราวลีด ไว้รูดสายไฟเวลาลากรถนะครับ ลุยกันเลยครับ ใครเห็นก็บอกว่า F6 F6 <laughs> ทีมงานว่า F6 ขับดีไหมไม่ใช่ F6 นะครับ อันนี้เป็น 120-6 นะครับ SH 120 เก่านอกครับ เก่านอกญี่ปุ่นนะครับมีรุ่น 6 ก็จะมีกล้อง 3 ตัวครับกล้องด้านข้างซ้ายขวาหลัง 3 ตัวรอบคันครับ มาชมพี่อันตักกันหน่อยครับ เขาจะให้รถดำอยู่ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์ Isuzu ครับ 4JJ1X อัดน้ำมันไปเมื่อวาน 3,000 ขึ้นมา ครึ่งขีดวงกลม เพิ่งตักดินได้ 40 กว่าเที่ยวครับ ประมาณกำลัง 40 นี่แหละ มาลงบ่อเดิมครับ ก็เห็นหลายคนนะครับ ทีมงานบอกว่าประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวก็ ลองพิสูจน์ดูครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ทำงานเนาะ เดี๋ยวลองจับชั่วโมงดูครับในผมก็จับชั่วโมงไว้แล้วน้ำมัน 3,000 นะครับ อันนี้โหมด H ครับ ผมยังไม่ชินครับ ผมขับโหมด A ก็พอ มันไวเกิน <laughs> มันไวแล้วมือผมยังไม่นิ่งยังติดมือหนักอยู่ครับ ติ๊ก นี่ครับ 115คิวต่อไปน้ำฝนครับ
เร็ว เร็ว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 เกินกว่าคันพวก140ที่เคยขับ
เร็วกว่าแล้วพี่
มันเร็วกว่าเลยมัน
<laughs> สวิงเร็วใช่ไหม
ใช่มันสวิงเร็วมันยังไม่ balance กัน
ครับ
ก็เพิ่งเคยขับตักนี่แหละก็ขับลองมันไม่เหมือนกับขับตักใส่รถแบบนี้ไง
ครับอันนี้ครั้งแรกไหมพี่
ใช่
ครั้งแรกที่ขับน้องโม่เนาะ
ใช่
ขับพี่โม่ตักดิน ลงหน้างานเนี่ย ตอนไปขับ ก็ได้แค่ลองเนาะตักอากาศรถเปล่าครับ อันนี้มาลองตักดินดู เดี๋ยวถามพี่อ่านดูครับเป็นไงบ้างแกบอกว่าเร็ว มันสวิงเร็วจริงครับ โอ้จ้วงเอาจ้วงเอาเลย แกขับนิ่มจัง <laughs> ไอเราขับแล้วก็กระโดกกระเดื่อง ครับความไวโหมด H นะครับ ก็จะเร็วสุดก็เป็น SP ครับ กดปุ่มแล้วก็หมุนวอลลุ่มไป จะเร็วสุด อันนี้อยู่โหมด H พลิกแล้ว <laughs> โอ้บุงกี่ดังเลย แต่ต้องเสริมจระบีแล้ว เนี่ยครับรอยขับเมื่อวานครับ เมื่อวานไปลงตรงโน้นนะครับ ยังไม่ชินเลย เกาเกาไปก็กระเดือกกระเดือกไป <laughs> หลอกนาไม่ได้เลยครับ เคยขับรถเก่าแล้วมือหนัก อันนี้บุ้งกี่ดัง ไม่ได้อัดจระบี อัดอยู่นะ แต่อัดไม่เยอะครับ นี่ครับกล้องหลัง กล้อง3ตัวครับ เหมือนกล้องวงจรเลย <laughs> ยาวมากอะ ครับก็ที่ว่าเรื่องอาร์มพิเศษกระดกไหมนะครับ มันก็มีกระดกบ้างนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะกับคนขับเนาะ นะรถดำมาพอดีเลย ซ่อมเสร็จแล้ว พอดีเลย จัดใส่รถ
ยืดให้ดูแล้วก็ไม่เห็นกระดกเลย
เออ ใช่พี่
ถ้ามือนิ่งพอมันก็ไม่กระดกไง
ครับ
ก็เหมือนเราสวิงแรงเรายืดไปดูมันก็ไม่กระดกอะไรมันก็อยู่ที่เราขับรถอาร์มยาวอ่ะกระดกทุกคัน
ครับ อืม
แค่เพียงแค่ว่าเราเอามาเผื่อ โลกบางๆมันก็จะได้แบบว่ายืดยาวลากมาได้เต็มวัยแล้วก็เก็บสระมันจะได้สะอาดประมาณนี้
ครับ
มันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเจ้าของรถชอบประมาณนี้มันก็โอเค
ใช่ <laughs>
เรื่องกันว่ากระดกอะ ทุกคันที่อาร์มยาว อีกอย่างก็คือมันอยู่ที่เราขับด้วยเพราะเมื่อกี้ลองอุ้มดินเยอะๆแล้วยืดให้ดูกระดกไหมมันก็ไม่กระดก
ใช่ครับ ไม่ครับไม่กระดก
ใช่เพราะอันนี้ด้วยความเร็วที่ว่าเราขับโหมด S ปกติโหมด
อืม
A ขับได้ปกติแต่อันนี้ไว
ครับ
ก็อยากลองความไวดูเห็น ว่ารถมันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงแบบนี้นะ
ครับ มาพอดีเลยพี่ <laughs> เพิ่งทำเสร็จ นี่แหละคันที่ผมบอกปั๊มคลัตช์ ลูกยางปั๊มคลัตช์แตก เสร็จพอดี ไปยืนฝั่งโน้นไม่ได้นะครับ ฝุ่นเยอะ โอ้โอ้โอ้ ถอยมาใกล้จัง อ่ะ ดูตรงตูดกันฮะ มากระดกไหม ดำถอยมาใกล้นะ เดิมนะครับจะเป็นแขนสั้นนะครับ สั่งต่ออาร์มพิเศษ ต่อ 60 เซน เฮียก็จัดให้เลยครับ สุดยอดเรื่องบริการเซอร์วิส โอ้ พี่อันขับพลิ้วมาก เนี่ยบอกว่าครั้งแรกนะครับ ปกติช่างอันจะขับแต่ 140 เพิ่งได้ลองนะครับที่โม่ ว้าว โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตามที่รีวิวกันไปเลย ส่วนตัวผมชอบนะครับ อาร์มยาว อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมีหน้างานอะไรพิเศษ เจอดินแข็งดินอะไร เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีครับผม สวัสดีครับ